ส่องรีแอคชมพู่หลังเห็นช็อตสวีทหวานณเดชน์ญาญ่า โอ๊ยแม่ไม่ไหว เป็นคู่รักคู่ขวัญของแฟนๆทั่วบ้านทั่วเมืองที่หลายคนต่างเฝ้าลุ้นเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวสักทีสำหรับคู่รักซุปตาช่องน้อยสี พระเอกณเดชน์คูกิมิยะ และนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา ที่ตอนนี้เปิดตัวใช้สถานะแฟนกันมานานมาก มีโมเมนต์หวานคลั่งรักกันตลอด แม้แต่ล่าสุดในรายการสามแซ่บที่ทั้งคู่ควงกันไปออก ก็ทำเอาพิธีกรร่วมอย่างชมพู่อารยา เห็นช็อตสวีทหวานแล้วยังต้องเบะปากรัวๆ โดย อินสตาแกรม โพลีพลัส จัดให้ได้เผยภาพเรียกน้ำย่อยให้กับชาว เอ็น วาย พร้อมแคปชั่นว่า อยากเกิดเป็นปลาทู อย่างน้อยก็โดนพี่แบร์เลาะก้าง ไม่ต้องมาเติมเน็ต ขณะเดียวกันสาวชมพู่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่